วันนี้มีเมนูตำไส้ตันครับ แบบไส้ตันแบบแซ่บๆ เลยครับพ่อแม่พี่น้อง ว้าว มา ผักสลัดครับ แล้วเป็นผักเลียงลาวลวกครับพ่อแม่พี่น้อง แม่ค้าเขาบอกมาครับ ตอนยังไม่ลวกมันจะมีออกเป็นสีม่วงๆ ขาวๆ ลองชิม อร่อย